ก็ครัวใหม่เลย แต่บรรยากาศดีไม่น่า เอาวาง ไอ้กบต้องรถลงมาใช่ไหมกบ
แม่หนูแถวนี้แหละ กินหนูสี่ขาไปก่อน
อันนี้ทำอะไรครับพ่อครัว
อ๋อนี่ผัดหนู ผัดเผ็ดหนูฮะ ใส่หน่อไม้นิดหน่อย
โอ้
แบบสูตรโบราณ
ตากล้องเยอะนะเนี่ยตากล้องสองกล้องเลย
อันนี้เราต้องใช้ไฟ อ่อนค่อนข้างแรงอ่อนนิดนึง ไฟกลาง
เดี๋ยวตากล้องจะจามแล้ว
กันพริกแกงไหม้
พ่อครัวมา
ปิดไปแล้วครับ หนู2 กิโลได้แค่นี้ฮะ
2 กิโล 500
จะผัดต้องใช้ไฟอ่อนครับเพราะว่าถ้าไฟแรงมันจะไหม้ พริกมันจะไหม้นะ มันจะ มีกลิ่นเหม็นไหม้
สูตรนี้จะใส่หน่อไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ส่วนนี้จะใส่หน่อไม้ครับมีหน่อไม้
เปรี้ยว
แล้วเตี้ยครับ
นิดหน่อย
เพื่อตัดเลี่ยนนะ
อันนี้เนื้
หนูพุกอบ โอ่งครับ
อล้วนๆเลย
อันนี้ล้วนๆครับกระดูกเราไม่เอา
เลาะออกหมดเลยเลาะอย่างดี
เนื้อคั่วจนแห้งครับ ใช้เวลานิดนึง ความอร่อยต้องใช้เวลาฮะ คั่วให้แห้ง นัว
อันนี้ผงนัวอูมามิ
ผงนัวช้อนหนึ่งพอแล้วครับ น้ำตาลนิดนึง
แต่ไอ้ เกลือ น้ำปลาต้องชิมก่อนนะ
ชิมครับ
เพราะว่าหน่อไม้เรามันจะมีความเค็มนิดนึง เมนูนี้ใครกินก็ติดใจ มันต้องทำให้คนงานกิน ติดใจกัน
ยัง ก็เอาไว้แล้วไปนี่นะ
อะไรคะ
พริกสักกี้
วิสกี้
วิสกี้วิสกี้ นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ <laughs>
เราดับกลิ่นหนูด้วย
วิสกี้
แอลกอฮอล์
ดับกลิ่น
ฆ่าโควิด
อันนี้
ที่ราคาต้องไปเติม
อันนี้กับแก้มใช่ไหมฮะ
กับแก้มครับ
ไม่ใช่กับข้าว
กับข้าวครับกับข้าว
กับข้าวกินกับปลาร้าปลาร้ามีเยอะ
ได้แล้วได้แล้ว
ปลาร้าเรามีอยู่กับข้าว
ปลา
ไงในหม้อไงนี่นี่ปลาร้าอยู่ในหม้อ
อ๋อนี่กับข้าว โดน
กับแก้ม
กับแก้ม หน่อไม้ดอง
อันนี้ใบกะเพรา คอควาย
กะเพราควายใบยี่หร่า
เอาอะไร
ใบยี่หร่าใบยี่หร่าครับใบยี่หร่าครับ
เอาดีๆกะเพราอะไร
ใบยี่หร่าใบกะเพรา ผสมกัน ใส่เยอะๆครับเราปลูกเอง
มันมีอะไรใบแปลกๆด้วยป่ะ
เรามีของเองครับ
<laughs> ไม่แปลกๆไม่อะไรเอ่ย
ไม่ได้เอามาเหรอ
อ๋อกะเพราแขกครับ
มันมีกะเพราแขกนิดหน่อยครับเนี่ย
<laughs> มีกะเพราแขก
กะเพราแขกนิดหน่อยครับ ปนๆอยู่ครับ
<laughs> มีกะเพราแขก
เนี่ย มันปนอยู่เนี่ยมันปนๆอยู่เนี่ยกะเพรา
อ๋อ อ๋อนั่นคือกะเพราแขก
แขกครับ เนี่ยนิดๆนะนิดๆโควิดครับ
อันนี้ต้านโควิด
ต้านอย่างดีเลย
หอมยี่หร่ามากครับ หอมมากครับ
สีสัน น่ารับประทาน
กินมาแล้วกินผ่านแล้วครับ
กินผ่านแล้วกินผ่านแล้ว
รสชาติอย่าไปว่ากันบนโต๊ะนะครับ <laughs> ตอนนี้ได้กินแล้วครับ
ถ้าเป็นภาษาบ้านผมนะ เขาจะว่าอย่างนี้ เฮ็ดจังไดก็กินโลดขันเมาแล้ว ขี่เมาเฮ็ดจังไดก็กินได้คือกัน
ปิดไฟ
เรียบร้อย
จบ
ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทาน กำลังจะไปขึ้นโต๊ะ อยากกินข้าว
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะ พร้อมขึ้นโต๊ะครับ นี่จานนี้ครับ
จานนี้เท่าไหร่
จากสวนนะครับ
โอ้จานนี้ถ้าซื้อที่ร้านก็500ได้นะ อ้าวอันนี้สูตรใหม่ครับ
ข้าวคลุก
ข้าวคลุก กะเพราหมู
เออ
ผัดเผ็ดหนู
หนูข้าวคลุกผัดเผ็ดหนู
หรือ ง่ายๆข้าวผัดหนู
ข้าวผัด เติมรสชาตินิดนึงครับนี่ ตามความชำนาญ
เออน่าอร่อยดีนะ
เรียบร้อยเสร็จ
เรียบร้อยครับอาหารพร้อมเสิร์ฟอุ้ย นี่จุดเด่นอยู่ตรงนี้ ข้าวคลุกผัดเผ็ดหนู <laughs> เออนี่ น่าอร่อยนะ
น่าอร่อย
เออเขาท่า เมนูนี้เพิ่งเห็นแล้วก็จะไปลองทำกิน
ไม่เคยกินอ่ะ มันก็แบบผัดกะเพราอะไรก็เหมือนข้าวคลุกผัดกะเพราแหละแต่ว่าเส้นมามันข้าวคลุกนั่นแหละ
เออ เออ เอามาลองชิมกันก่อน ลองชิมก่อน คำใหญ่ๆไปเลย เดี๋ยว กินหนูนี่มันต้อง จักหน่อยกันนะโอ้ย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  จักหน่อยกัน มา นี่
เอาลูกโดดไป
ลูกโดดเอ้ยลืมเดี๋ยวไปเอาลูกโดด
ลูกโดด
กระเทียมได้ไหม
ไม่ต้องเอาเหี้ยพริกอย่างเดียวเหี้ยเอากระเทียมนะเอาแต่
มา
น่าจะเผ็ดอยู่
น่าจะได้ที่
อืมเป็นไง
อืม
เป็นไง
ไม่เห็นเท่าไหร่
ไม่เป็นเท่าไหร่
อืม
เหรอ ไม่เป็นเท่าไหร่อ่ะ
อืม
สุดยอดเลย
อืม
นะโอเค
<laughs> สุดยอดเลย
โอเคไหม
โอเคครับ
ไม่เป็นเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเอาพริกมากับ
ลูกดอก
เอากระเทียมลืมไป
อืมเยี่ยมมากแก้ม
อีกดิอีกดูดิ